สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะนุ้ยจะพาทุกคนไปเช็คพื้นที่เสี่ยงน้ำหลากและน้ำท่วมฉับพลันค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปฟังรายละเอียดนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจาก กองอำนวยการน้ำแห่งชาติแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยนะคะ ทางกองอำนวยการน้ำแห่งชาติได้มีประกาศเตือนค่ะให้เฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงน้ำหลากและน้ำท่วมฉับพลันนะคะโดยทางกอนช.นะคะได้ติดตามการคาดการณ์สภาพอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง สิงหาคมช่วงนี้นะคะประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ ทำให้ทางกอนช.ประเมินสถานการณ์น้ำนะคะ พื้นที่เฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงน้ำหลากและน้ำท่วมฉับพลันนะคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ สิงหาคมน้ำหลากน้ำท่วมขังทางภาคเหนือมี แปด จังหวัดด้วยกันค่ะจังหวัดเชียงรายอำเภอเชียงของและอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงใหม่อำเภออมก๋อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอสบเมยและอำเภอแม่เสรียงค่ะจังหวัดน่านอำเภอปัว อำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอทุ่งช้างและอำเภอบ่อเกลือจังหวัดพิษณุโลกอำเภอชาติตระการอำเภอนครไทยและอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอชนแดนและอำเภอวังโป่งจังหวัดอุตรดิตถ์อำเภอทองแสนขันและอำเภอน้ำปาดจังหวัดตากอำเภอท่าสองยาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีหกจังหวัดนะคะจังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอท่าคันโทอำเภอสามชัย จังหวัดนครพนมอำเภอท่าอุเทนอำเภอธาตุพนมอำเภอบ้านแพงอำเภอปลาปากอำเภอโพนสวรรค์อำเภอเมืองนครพนมอำเภอวังยางและอำเภอศรีสงครามค่ะ จังหวัดบึงกาฬอำเภอเซกาอำเภอโซ่พิสัยอำเภอบึงโขงหลงอำเภอบุ้งคล้าอำเภอปากคาดอำเภอพรเจริญอำเภอเมืองบึงกาฬและอำเภอศรีวิไลค่ะจังหวัดสกลนครอำเภอคำตากล้าอำเภอบ้านม่วงอำเภอพรรณนานิคมอำเภอพังโคนอำเภอโพนนาแก้วอำเภอเมืองสกลนครอำเภอวานรนิวาสและอำเภออากาศอำนวยค่ะจังหวัดหนองคายอำเภอเฝ้าไร่อำเภอโพนพิสัยและอำเภอเมืองหนองคายจังหวัดอุดรธานีอำเภอบ้านดุงอำเภอวังสามหมอและอำเภอสร้างคอม ภาคตะวันออกมีสามจังหวัดนะคะจังหวัดระยองอำเภอแกลงจังหวัดจันทบุรีอำเภอท่าใหม่อำเภอนายายอามและอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดตราดอำเภอเมืองอำเภอเกาะกูดและอำเภอเกาะช้างค่ะ ภาคใต้มีสามจังหวัดนะคะ จังหวัดนราธิวาส อำเภอจะแนะ อำเภอแว้ง อำเภอศรีสาคร อำเภอสุขิริน อำเภอยี่งอ อำเภอระแงะ และอำเภอรือเสาะ จังหวัดปัตตานี อำเภอทุ่งยางแดง อำเภอปานาเระ อำเภอมายอ อำเภอยะรัง และอำเภอยะริง จังหวัดยะลา อำเภอกรงปินัง อำเภอทานโต อำเภอบันนังสตา อำเภอเบตง อำเภอเมืองยะลา และอำเภอรามัน จบประกาศเตือนจากกองอำนวยการน้ำแห่งชาติค่ะ พบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ถ้านุ้ยมีข้อมูลข่าวสารดีๆ นุ้ยจะนำมาฝากให้กับทุกคนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย